สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำคำสั่ง move นะครับ แล้วก็ copy นะ ให้เราเดี๋ยวผมจะสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ นี่แล้วผมก็กรุ๊ปไว้นะครับ จากนั้นเรา move ตรงนี้นะ เราเลือกที่ move นะครับ มันจะขึ้นแบบ snap จุดนี้นะ เนี่ยปกติเราจะ snap กันตามมุมเนี่ยนะครับ ทีนี้คำสั่ง move เนี่ยให้เรากด alternate นะครับ alternate มันจะขึ้น snap จุด snap ต่างๆ ให้เรานะ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ด้านข้างแล้วก็ snap ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมีตรงกลางให้เราด้วยนะ เนี่ย ตรงนี้ก็คือตรงกลางนะ ด้านกลาง ด้านกลางคือจุดนี้นะครับ จุดตามมุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านขวา ด้านบนพวกนี้นะ แล้วก็ด้านล่างนะครับนี่เราเลือกตัวด้านล่างนะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเลือกก่อน แล้วก็กด alternate นะครับ alternate เนี่ยมันจะขึ้นให้เรา เนี่ย snap จุดเดียวนะครับ แล้ว snap snap นี่ตามมุมแล้วก็ตรงกลางนี่นะครับ มันจะขึ้นเส้นตรงกลางให้เราแบบนี้ ลักษณะประมาณนี้ จากนั้นให้เรากด Ctrl นะครับ Ctrl 2ครั้ง 1 2 มันจะเป็นเครื่องหมายขึ้นและลบนะครับ นี่ก็คือเราเลือกแบบนี้ก่อนนะครับ เลือกแบบนี้ปุ๊บแล้วเราก็เลือกแบบนี้เลย นี่นี่นี่นะครับ ก็คือเราไม่ต้องมา M move อีกทีนะ M move ปกติเราจะ move แบบนี้ใช่ไหมครับ move แบบนี้ แล้วก็ M แล้วก็ Control นะครับตอนนี้เราเลือกแบบ Control 2ครั้งนะ กด Control 2ครั้งเขาจะทำให้เราแบบนี้นะครับ นี่ก็ Control ครั้งเดียวมันก็จะ move ครั้งเดียวนะครับถ้า Control 2ครั้งนะ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ ไปใกล้ๆ1 2นะ1 2มันจะเป็นเครื่องหมายขึ้นและลบนะครับ ให้เรามาเลือกปุ๊บนะนี่อย่างเช่นเรากด M นะครับ M move นะ เรา select ก่อน เดี๋ยวลบทิ้งไปก่อนนะ กดตัว M นะครับ M เสร็จ เรา select ก็ได้นะ จะ select ชิ้นงานตรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็กด M จากนั้นกดขึ้นนะครับคำสั่ง Control นะครับ Control 2ครั้ง 1 2 นี่นะครับ ถ้า 2 ครั้งมันจะเป็นลักษณะนี้นะ เนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยหรือเวลาเราจะ snap นะครับ กดตัว M จากนั้นให้เราเวลาเราจะเลือกจุด snap จุด snap point นะครับ จุดไข่ปลาสีเทาๆนี่ครับ ถ้าเราเลือกกด alternate นะครับ1นะครับ alternate มันจะมี snap ให้เรานะครับ นี่อย่างเช่นเราจะ snap ตรงข้างบนเนี่ย เราเลือกแล้วก็กด Ctrl 1 2อันนี้ไม่ได้แล้วนะครับ คือต้องกด Ctrl ก่อน กด snap ก่อนนะครับ ถ้า snap เนี่ยต้อง snap แบบนี้นะเนี่ยเลือก snap point นะครับ แล้วก็กด Ctrl 2ครั้ง 1 2 จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะ snap จุดข้างบนอย่างเดียวไปแบบนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน2023 นะ 24 น่าจะ advance ขึ้นไปนะครับ ผมไม่ได้ใช้เหมือนกันนะ ผมใช้ 23 อยู่เลยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับในการใช้คำสั่ง move เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ